สวัสดีค่ะ ลุงพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะ อยู่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ที่แปลงนี้ติดถนนสองด้านนะคะ การเดินทางมาสะดวก อยู่ในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ แต่ว่าไม่เปลี่ยวนะคะ มีเพื่อนบ้านหลายหลังคาเรือนเลยนะคะ บรรยากาศสงบมากๆ อยู่ติดกับทางรถไฟขนส่งสินค้านะคะ เป็นทางรถไฟที่ไม่รบกวนต่อการอยู่อาศัยนะคะ วันหนึ่งจะมีประมาณ2เที่ยว เสียงไม่ดังเกินไปนะคะ บรรยากาศน่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ตรงนี้นะคะที่ลุงยืนอยู่นะคะ ก็เป็นถนนด้านข้างของแปลงด้านนี้นะคะ แปลงนี้พื้นที่ 371 ตารางวานะคะ ราคาพิเศษมากๆ 690,000 บาทเท่านั้นนะคะ และยังมีแปลงด้านในเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ แปลงด้านในพื้นที่ 322 ตารางวานะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะคะ ด้านในนะคะ แปลงที่2พื้นที่ 322 ตารางวานะคะ พื้นที่ 322 ตารางวาราคา 600,000 บาทเท่านั้นนะคะ
แปลงนี้น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ สามารถสร้างบ้านอยู่อาศัยได้เลย มาทำสวนปลูกต้นไม้ในวันหยุดผ่อนคลายอยู่กับธรรมชาติ อยู่ไม่ไกลกรุงเทพการเดินทางสะดวกมากๆค่ะ ด้านท้ายแปลงวิวทุ่งนามองเห็นเพื่อนบ้านหลายหลังเลยนะคะ ท้ายแปลงยังมีสระน้ำพร้อมใช้รดต้นไม้ ข้างแปลงก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ
ตรงจุดนี้นะคะเป็นด้านในแปลงที่2นะคะ พื้นที่ 322 ตารางวา ตรงข้ามกับสระบัวแดงของเพื่อนบ้านเลยนะคะ และในส่วนพื้นที่ของเราเองก็มีสระน้ำด้วยนะคะ พื้นที่สวยงามนะคะน่าอยู่บรรยากาศดีสงบเป็นส่วนตัวนะคะท่านที่หาที่ดินสร้างบ้านสวนนะคะ ต้องการที่ดินที่มีขนาดกำลังดีนะคะ 322 ตารางวา 600,000 บาท แปลงด้านหน้าติดถนน2ด้านนะคะ พื้นที่ 371 ตารางวา 690,000 บาท ฟรีโอนทั้ง2แปลงนะคะ ถ้าชอบบรรยากาศชอบทำเลนะคะ แวะมาชมที่ดินแปลงสวยกับลุงได้นะคะ ที่ดินอยู่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ติดต่อชมที่ดินกับลุงได้ที่ 0639320999 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ